นี่คือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ผู้ใช้จริงนะคะ หากคุณมีอาการปวดทรมานจากกระดูกทับเส้น วันนี้บีขอแนะนำทางเลือกใหม่ ที่คุณจะไม่ต้องทานยา ไม่ต้องผ่าตัด เห็นผลในชุดแรกเลยค่ะ
สำหรับคนที่มีอาการปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขานะครับหรือว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขตพระโขนงนะครับวันนี้มาติดตามอาการของพี่ท่านหนึ่งที่เคยเป็นถึงขนาดนอนติดเตียงนะครับเดินไม่ได้นะครับใช้ชีวิตลำบากมากวันนี้หลังจากที่ดูแลด้วยสารอาหารเฉพาะทางไปดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
พี่ทำงานเป็นแม่บ้านมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วอืม
ใช่ที่เริ่มเป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยหนึ่งเดือนเต็มนะที่พี่เป็นคนไข้ติดเตียงอยู่เนี่ย พี่เดินไม่ได้เลย
แกต้องคานเลยนะคานคานออกเลยนะ
คานเนี่ยพี่คานเนี่ยคานเนี่ยตามไม้พื้นบ้านเนี่ยพี่คานหนึ่งอยู่หนึ่งเดือน พี่วันจะนอนในห้องนี้นะคะ
อืมขออนุญาตนะครับอืม
ค่ะ จะรกหน่อย
โอเคก็คือนอนอยู่คนเดียวตรงนี้แหละ
พี่วันจะนอนอยู่อย่างนี้ที่นอนพี่วันก็จะเป็นที่นอนพับ
อืม อืม
แฟนก็จะทำให้ทุกวัน จะปูให้ทุกวัน
อืม
แล้วก็นอนอย่างนี้ทุกวัน
อืม
แล้วก็พอตอนเช้าอาบน้ำแต่ว่าต้องคานจากตรงนี้
อืม อืม
ไปถึงห้องน้ำตรงโน้นนะคะ
อืม
ห้องน้ำถึงห้องน้ำแล้วก็ยังยังลุกไม่ได้
โอ
หาห้มอที่คลินิกเขาก็ฉีดยามาให้เข็มหนึ่งแต่ว่าพอหลังจากที่หาหมอฉีดยามาแล้วหนึ่งชั่วโมง
อ่า
ชั่วโมงต่อไปก็คือ
เป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
นี่เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
อันนี้คืออันนี้คือยารักษาอันนี้หมดเลยเหรอ
นี่ค่ะ รักษาทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้เยอะมัน
ยานวดนี่ก็คือให้มาห้าหลอด
ก็มี
นวดจนจนหนังถลอกนะคะ
อ๋อเหรอ
ยังไม่หายชาขาเลยค่ะ เนี่ยให้ยานอนหลับมาเป็นกล่องนะคะ นอนไม่ได้เลยจะนอนท่าไหนก็ไม่ได้
เพราะ
จะนอนท่านี้ก็ไม่ได้
คือมันปวดเหรอตลอดเวลาเหรอ
มันปวดตลอดเวลาเลย พี่ต้องกินยาแก้ปวดเนี่ย ถึงวันละสี่ห้ามื้อเลยเนี่ย พี่กินวันแรก แนะนำแฟนพี่บอกว่าให้กินคู่กับยาแก้ปวดใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
คืนนั้นน่ะ จะปวด จะปวดอยู่
อืม
พอรู้รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเบาแล้ว
อืม
ก็ลดยาแก้ปวดลง พี่เดินได้แบบ
โอ้
แบบเดินได้แบบ
แบบไม่ไม่ปวดแบบเหมือนที่ที่คานเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ
ไม่ปวดเลยไม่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 ปวดไม่ได้เป็นหน้ามาให้นะคะ
อืม เออเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกของการมาเจอกัน
ไม่เคยครั้งแรกของการมาเจอกัน
อืมอืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่า เออ มันดีขึ้นจริง
อืม
แล้วก็มันทำให้การใช้ชีวิตของเราอะเหมือนปกติเกือบ
อืมเดินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
โอ้โหดีใจด้วยอ่ะพี่วัน
อ่าไหนลองเดินให้ดูเดินลองเดินให้ดูหน่อย
เดินเดินได้ค่ะ
โอ้โหเดินคล่อง
เดินได้มาก คล่องมากเลยค่ะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยนะคะ
อืม
พี่วันวิ่งออกกำลังกายอยู่
อืม อ๋อตอนนี้วิ่งออกกำลังกายแล้วเหรออ๋อดูโอเวอร์ไปไหมว่าแบบอุ๊ยเป็นติดเตียงมาหนึ่งเดือนแล้วก็กินมันเดินเดินได้เลยเหรออะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วย
อืมอืม
ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็ว แต่ว่าพี่วันก็ ยังแบบไม่ยกของหนัก
อ่า
พี่กินชุดแล้วพี่เดินเดินได้เนี่ย พี่กินยังไม่หมดชุดนะ
อืมอืม
พี่เดินได้ พี่เหมือนมีความรู้สึกว่า เราซื้อยา กินแล้วเราเดินได้อะในราคาเท่านี้มันซื้อความเจ็บปวดเราได้
สำหรับท่านที่ได้ดูคลิปของพี่วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมสารอาหารเฉพาะทาง สอง ตัวนี้ถึงสามารถช่วยให้พี่วันกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวกระปุกสีม่วงจะเป็นตัวฟื้นฟูและก็เสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่โรคนี้นะครับก็คือมันเกิดจากหมอนรองกระดูกเราเป็นกระดูกอ่อนที่มันเสื่อมสภาพนะครับรอการผ่าตัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสี่ยงผ่าตัด เราจะต้องฟื้นฟูตัวเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนให้มันซ่อมแซมตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไป มันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ และมันสามารถลดอาการปวดได้ในตัว เพราะว่าเมื่อกระดูกเราไม่อักเสบแล้วเนี่ย มันก็จะลดอาการปวดได้เองนะครับ ตัวกระปุกสีเหลืองจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทลดอาการเส้นประสาทอักเสบ คนไข้ส่วนมากนะครับที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดร้าวลงขาชาปลายเท้า อันนี้มันเกิดจากการที่เส้นประสาทเราอะครับโดนกดทับ แล้วเส้นประสาทเสียหายมากๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียการใช้ชีวิตแบบเดินไม่ได้นะครับ ควบคุมขาเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับสองตัวนี้เป็นสารอาหารเฉพาะทางมีงานวิจัยรองรับ มีอย.ถูกต้องนะครับ วันนี้ถ้าสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่ สามารถทักเข้ามาปรึกษาเรานะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ U-Profex กระปุกสีม่วง เน้นฟื้นฟูอาการปวดทรมาน จากอาการกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดหลังปวดเอว ทานได้เลยนะคะ จะเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยค่ะ Unioil กระปุกสีเหลือง เน้นฟื้นฟูระบบปลายประสาทสำหรับผู้ที่มีอาการชาลงขา ตัวนี้จะรักษาเส้นประสาทโดยตรงเลยนะคะ สองตัวนี้แนะนำทานคู่กัน อาการกระดูกทับเส้นจะดีขึ้นตั้งแต่กินชุดแรกนะคะ และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ สอบถามสั่งซื้อและรับโปรโมชั่นพิเศษที่เบอร์ข้างล่างได้เลยค่ะ